สวัสดีค่ะ กลุ่มของพวกเรานะคะ จัดโต๊ะอาหารในธีมชุมชนที่มีชื่อว่า Community General in City Flower ซึ่งคอนเซปต์ของกลุ่มชุมชนของพวกเรานะคะ มาจากหมู่บ้านนาต้นจันค่ะ อยู่ในอำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัยค่ะ
ชุมชนบ้านนาต้นจันทร์ลักษณะภูมิประเทศทั่วไปของชุมชนนี้ อยู่หลังเขาในเขตอุทยานแห่งชาติศรีสัชนาลัย ชาวบ้านส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ทำนา ทำไร่ ทำสวนผลไม้ เก็บของป่า ทำให้พวกเราสนใจที่จะนำชุมชนบ้านนาต้นจันทร์มาดัดแปลงในการจัดดอกไม้บนโต๊ะอาหาร ซึ่งเราใช้ผ้าโคลนเป็นผ้าที่หมักแช่ในโคลน จากนั้นนำไปย้อมต่อด้วยสีธรรมชาติ จะทำให้สีสันสดใส และสีติดทนนาน และผ้าหมักโคลนยังเป็นผลิตภัณฑ์ขึ้นชื่อของหมู่บ้านนาต้นจันทร์ พวกเราจึงได้นำผ้าหมักโคลนมาทำเป็นผ้าปูโต๊ะ อาหารเพื่อเพิ่มความโดดเด่นให้แก่โต๊ะอาหาร นอกจากนี้บนโต๊ะของเรายังมีการจัดดอกไม้แจกันทรงเตี้ย ที่มีดอกหญ้า ดอกคัตเตอร์ ดอกยิปซี ซึ่งดอกไม้ที่เรานำมาจัดนี้ แสดงให้เห็นถึงแหล่งชุมชนธรรมชาติที่มีความพอเพียง ความมีน้ำใจ ความจริงใจ ความยินดีต่อผู้คน อาหารขึ้นชื่อ ซึ่งเป็น signature ของชุมชนก็คือข้าวเปิ๊บหรือก๋วยเตี๋ยวพะล่วง เป็นสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจของชุมชนบ้านนาต้นจันทร์ที่ใครมาต่างก็ต้องลิ้มลอง เป็นอาหารกินที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว และมีกรรมวิธีทำเส้นคล้ายคลึงกับข้าวเกรียบปากหม้อ อาหารขึ้นชื่ออีกอย่างหนึ่งก็คือก๋วยเตี๋ยวแบที่มีลักษณะคล้ายๆกับก๋วยเตี๋ยวแห้ง แต่มีการราดซอสน้ำหมูแดงลงไป อาหารในจานที่เรานำมาจัดนั้นก็คือก๋วยเตี๋ยวแบรองด้วยใบตอง เพื่อแสดงถึงการกินของคนในชุมชนบ้านนาต้นจันในสมัยก่อน ที่ใช้ใบตองเป็นจานในการรับประทานอาหาร และยังมีการตกแต่งด้วยแตงกวาที่แกะสลักเป็นใบไม้ และมะเขือเทศที่แกะสลักเป็นรูปดอกกุหลาบ ในส่วนของขนมนั้นก็ยังมีขนมวุ้นที่มีส่วนผสมของสีธรรมชาติจากใบเตยและขนมบ้าบิน จานของขนมจะใช้จานที่สานด้วยตอก ซึ่งการจักสานตอกเป็นหัตถกรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นของคนในชุมชนบ้านนาต้นจันทร์ที่นำมาประยุกต์เป็นเครื่องมือเครื่องใช้ในชีวิตประจำวัน และมีการตกแต่งรองจานด้วยใบตองสีเขียวชอุ่ม ในส่วนของเครื่องดื่มก็จะใช้แก้วไวน์ที่มีลักษณะทรงกลม ถ้วยจะอ้วนและปากกว้าง ใส่น้ำอัญชันที่หาได้ง่ายในชุมชนและสกัดจากธรรมชาติ ตกแต่งด้วยมะนาวเพื่อเพิ่มความสดชื่น ด้านข้างแก้วไวน์นั้นก็จะมีผ้าเนปกินจะพับแบบ room service จะมีการใช้เชือกสีน้ำตาลและดอกยิปซีมาติดกับช้อนส้อมเพื่อสื่อถึงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของชุมชน และการจัดโต๊ะดอกไม้อย่างสุดท้ายก็คือผลไม้จะประกอบไปด้วยฝรั่งชมพู่แก้วมังกรและลองกองที่นำมาแกะสลักเพื่อให้ดูน่ารับประทานมากยิ่งขึ้น ซึ่งผลไม้พวกนี้ก็มาจากการปลูกผลไม้ในชุมชนบ้านนาต้นจันทร์ และทั้งหมดนี้ก็เป็นการจัดดอกไม้บนโต๊ะอาหารแบบชุมชน